พบกับพระเอกในทีมงานอีกหนึ่งท่าน พบกับพระเอก หลานชายคนโปรด อรุณโรจน์ลูกท่าเรือ หลานชายของคุณตาจำเนียน้อยลูกท่าเรือหลานชายของนางเอกแม่ไม้ลิเกไทยดวงแก้วลูกท่าเรือ และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ ซ้ายมือครับน้องปกิมเนกราบขวามือพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทย เหล่าข้าราชการชั้นพานทอง และติดตามไปด้วยน้องนิวแมวเซา ทหารในสังกัดขององค์จอมกษัตริย์เพชรรัตน์ สี่ศิลปินคุณภาพ ออกทำการแสดงแล้วครับ
ทหารดี มี ระดับ ผู้คน ต่างนับถือหน้า ผมผู้ เชี่ยวชาญคอยรับบัญชา จึงมี ยศถา หน้าที่
อันตัวของเรา มานบ รับใช้ ส่งพบ ภาคภูมิ กำลัง สดใส วัยหนุ่ม มีความสุขุม น้องพี่
ณเรือหลวงกระทรวงสร้างเมื่อยามฟ้าสางแดดส่องณบ้านหลังนี้ รวมพี่รวมน้องไม่เคยขัดข้องสุขี
ข้าราชการทหารกล้า อยู่กับราชา รับใช้ อยู่ในธรรมเนียบระเบียบวินัย จะไม่เลวไหล หลีกลี
สละชีพ อุทิศเพื่อชาติถวายเป็นราชพลี
สวัสดีพี่ๆทั้งสามด้วยขอรับ
ฉันไหว้พี่ทั้งสองคนด้วยครับ
พี่เนาะ
ซึ่งตอนนี้มีเรื่องที่น่าชื่นใจ
เรื่องอะไรพี่
กษัตริย์ผู้นำประเทศองค์เพชรรัตน์ ทรงมีพระราชโอรสพระองค์ใหม่เพิ่งประสูติใหม่ๆร้อนๆซึ่งตอนนี้อยากให้พวกเราไปชมบุญญาบารมีเป็นข่าวล่าที่มาแรง
โอ้โห
พี่เองก็ตั้งใจไว้หากแม้ทหารคนใดที่ออกจากเวรยามแล้วจะเข้าสู่วังหลวงไปชมบุญญาบารมีก็ไปกันซะวันนี้พร้อมๆหน้าพร้อมๆตากัน
นี่พี่แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้แม่นมที่ดูแลองค์ราชบุตรก็คือพี่วรรณาของเรานี่แหละพี่
นั่นไง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยนี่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 พี่พูดไปแล้วฉันก็นึกอิจฉาพี่นะ
ทำไม อิจฉาเรื่อง
อิจฉา
โอ้โหนี่ครอบครัวพี่เนี่ยมีบุญญาบารมีเป็นที่สุดเลยนะพี่สาวเป็นถึงพระพี่เลี้ยงโอ้โหโชคดีมากเลยนะพี่
อะไร
เออ
เฮ้ย
ก็มันทำความดีเข้าไว้จะได้ได้ดี
ไอเรื่อง ใช่พี่ผมว่าเราอย่ามัวพูดคุยกันเลยรีบไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์เพชรรัตน์
ไป
งั้นไป
ใคร
เพชรรากัน
เถอะพี่
พร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเสร็จแล้วจะได้กลับมาทำหน้าที่ของตนเอง
เถอะพี่
ครับ
ไปชมบุญญาบารมีด้วยกันน้องพี่
งั้นไปด้วยกัน
ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมติดตามไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
ไปพี่
จัดแจงแต่งกายาเอ่ยไม่ช้าใหญ่ขึ้นเฝ้าองค์พระทรงชัยเอ่ยในวันนี้
จะติดตามพี่ยาเอิงเอิงเอยไม่ชาทีชมบุญญา บารม
ไปด้วยกันีน้องพี่
เอ่ยไม่นีหน้า
เกิดเป็นชายรับใช้ชาติเอ่ยศาสนาขึ้นเฝ้าทรงชัยไม่อยู่ช้าเออ พากันไป
ไปเถิด
ไปพี่
ต่างก็รีบเข้าเฝ้าองค์จอมกษัตริย์เพชรรัตน์เพื่อจะไปชมบุญญาบารมีขององค์ราชบุตร ส่งการแสดงกันต่อไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมที่เคารพฉากนี้